เอาละฮะท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับผม Yuki ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า eFootball Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งก็นะห่างหายกันไปนานนะครับผมได้มาพูดชื่อเกมนี้อีกครั้งก็รู้สึกแปลกๆแฮะ <laughs> ก็นะครับผม อยู่ในซีรีส์เสริมทัพนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมจะไม่มาเปิดแพ็คเขียวนะเพราะว่าผมเหมาไปหมดแล้วนะครับผมได้เป็น มามุสมา1ตัวนะตัวเด็ดในแพ็คเนี่ย ถือว่าค่อนข้างดวงดีนะเพราะว่าเป็นร่างแรกของพี่แกเลยสำหรับ ร่างแมนซิตี้นะ แล้วก็แพ็คม่วงนะครับผมยังเปิดไม่หมดนะครับผมเปิดไปแล้ว3ครั้งนะครับผมก็อย่างที่เห็น ก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับผมก็ถือว่าดวงดีอยู่นะครับผม ถึงใจจะอยากได้อูปาเมกาโน่นะครับผมเหลืออีกที่นึงเรามาสุ่มกันเลยนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม ขอประเดิมสวยๆ จังหวะนี้โอ้พูว่ะ พูเนี่ยก็ ไม่ใช่เรื่องดีนะครับผม โอเคไม่ใช่แล้วครับผมตัวเบนฟิก้าโอเค ได้อยู่นะครับผมเพราะว่าตัวเบนฟิก้าเนี่ยผมค่อนข้างมีเยอะนะ ถ้าสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่าผมอาจจะได้ full team เบนฟิก้าเลยนะเนี่ย และนี่เลยนะครับผมแพ็คเลเวอร์คูเซ่นนะครับผมก็มาจัดกันเลยนะผมไม่ต้องลุ้นอะไรนะครับเพราะว่ามันได้ทุกตัวอยู่แล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตกอคลิปให้นะครับผมเพื่อไม่ให้มันเป็นการเสียเวลาท่านผู้ชมนะครับผม ก็เดี๋ยวจะกอให้เลยนะครับผม ขอลุ้นตัวแรกกัน โอเคโจนาธานทานะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ stat เยอะสุดในแพ็คเลยก็ว่าได้มั้งเกือบเยอะสุด มันน่าจะประมาณ98นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ และนี่เลยนะครับผมหน้าตาของ full team Bayer Leverkusen นะครับผมสำหรับ มันก็ยังไม่ครบทีมเนาะก็ยังมีตัว standard อยู่ด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็หลังจากที่เราเหมาแพ็คมาแล้วนี่ค่อนข้างสวยเลยเนี่ย แล้วก็มีผมเนี่ยใส่เป็นอดีตนักเตะเลเวอร์คูเซ่นด้วยนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะใช่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะว่าโทนี่โคสเนี่ยเคยอยู่เลเวอร์คูเซ่นหรือเปล่านะครับผมถ้าใครรู้ แบบว่าข้อมูลแน่ชัดเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม โอเคแล้วครับผมหลังจากที่เราได้ทีมเลเวอร์คูเซ่นมาแล้วนะครับผมก็ท้องเหลือก็จัดเป็นแพ็คแมนยูมาเลยนะครับผมก็ อย่างที่บอกไปหลายๆคลิปนะครับผม ว่าผมเนี่ยเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ โค้ชอามูริมเนี่ยค่อนข้างดีนะในเกมนะไอ้สัตว์ในเกม <laughs> ในเกมเนี่ยค่อนข้างดีนะครับผมก็เลยจัดไปแบบไม่เสียดายเลยนะครับ ได้ทั้งนักเตะได้ทั้งโค้ชนะครับผมคุ้มๆนะครับ โอเคก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับผมท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆไม่มีอะไรแล้วนะครับผม แต่เดี๋ยวเปลี่ยนโค้ชกันสักหน่อยนะ ตามจริงนี่ผมว่าผมน่าจะมีเทนฮาก อ๋อนี่ไงแต่เป็นเทนฮากร่างเก่านะครับผมนี่เลยอามูริมนะครับผมเป็นสไตล์ quick counter นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
เธออยู่กับฉันก่อนขอโทษเธอในบางทีเป็นคนใจร้อนถ้าเธอไปตอนนี้ฉันว่าฉันยังไม่พร้อมเธอก็รู้ใช่ไหมว่าตอนนี้ what I want ทำยังไงดีฉันนั้นไม่รอ ไม่มีวิธีฉันเลย get high to
อย่าเพิ่งไป ได้ไหม อยากจะหยุดเวลาเอาไว้ ให้มีแค่เพียงเรา